สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าชื่อเด็กหญิง Tananya Soonjan ชั้นม.2/12 เลขที่ 22 วันนี้ข้าพเจ้าจะมาอ่านบทร้อยกรอง เรื่องบทเสภาสามัคคีเสวก ตอนวิศวกรรมา อันชาติใดไร้สันติสุขสงบ ต้องมัวรบรานรอนหาผ่อนไม่ นาชาตินั้นนรชนไม่สนใจ ในศิลปะวิไลละวาดงาม แต่ชาติใดรุ่งเรืองเมืองสงบ ว่างการรบอริพลอันร้นราม ย่อมจำนงศิลปาสง่างาม เพื่ออลามเรืองระยับประดับประดา อันชาติใดไร้ช่างชำนาญศิลป์ เหมือนนารินทร์ไร้โฉมบรรโลมสง่า ใครใครเห็นไม่เป็นที่จำเริญตา เขาจะพากันเย้ยให้อับอาย ศิลปกรรมนำใจให้สางโศก ช่วยบรรเทาทุกข์ในโลกให้เหือดหาย จำเริญตาพาใจให้สบาย อีกร่างกายก็จะพลอยสุขสลาน แม้ผู้ใดไม่นิยมชมสิ่งงาม เมื่อถึงยามเศร้าอุราน่าสงสาร เพราะขาดเครื่องระงับดับรำคาญ โอสถใดจะสมานซึ่งดวงใจ เพราะการช่างนี้สำคัญอันวิเศษ ทุกประเทศนานาทั้งน้อยใหญ่ จึงยกย่องศิลปกรรมนั้นทั่วไป ศรีวิไลวิลาศดีเป็นศรีเมือง ขอบคุณค่ะ